สวัสดีครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษนะครับ ก็เป็นคำพยากรณ์การย้ายราศีของ ดาวพระราหูนะครับ ซึ่งท่านก็จะทำการย้ายใหญ่ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาตีสองยี่สิบสี่นาที นะครับ ท่านก็จะย้ายออกจากราศีพฤษภนะครับ แล้วก็ เข้าสู่เรือนราศีเมษในรอบ สิบแปด ปีนะครับ ก็คือ สิบแปด ปีเนี่ย พระราหูท่านจะวนกลับเข้าสู่ราศีเมษหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะให้ผลที่แตกต่างกันไปกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับ แล้วก็มากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับมุมและองศาที่พระราหูนั้นท่านส่งกำลังถึงลัคนาจุดเกิดนะครับ ทีนี้พระราหูเนี่ยถึงแม้ว่าท่านจะเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นถึงหนึ่งในสามตรีเทพใหญ่ และถึงแม้ว่าท่านจะเป็นดาวฝ่ายร้าย แต่ถ้าใช้ชีวิตให้เป็นนะครับ จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเลยนะ โดยเฉพาะพระราหูจะโดดเด่นมากในเรื่อง ความเฉลียวฉลาดการพลิกแพลงและก็เอาตัวรอดได้เก่งนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงที และจะมีเสน่ห์ในการค้าการขายด้วย เพราะว่าจะมีกลยุทธ์มีกลเม็ดเคล็ดลับผุดไอเดียแปลกๆใหม่ๆแหวกแนว ไม่ซ้ำซากกับใครแถมล้ำยุคนำสมัยด้วยนะครับ พวกความคิดความอ่านก็มักจะมีการวางแผนคาดการล่วงหน้าได้เสมอนะครับ ก็คือเป็นคนมองการไกลนั่นแหละครับ นอกจากนั้นก็จะมีงานด้านการออนไลน์นะ หรือแม้แต่ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์พวกนี้ก็ค่อนข้างจะทำได้ดี งานที่ทำกันเป็นทีมนะ หรือพวกงานต่างประเทศงานการแสดงเนี่ย งานที่มันออกสีเทาๆด้วยก็ได้นะครับ หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวก สถานบันเทิงของดื่มของเมาพวกนี้เป็นต้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีความโดดเด่นขึ้นมา ส่วนในด้านที่อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างก็คือการลุ่มหลงมัวเมาแล้วก็เชื่อ หรือว่าคิดเข้าข้างตัวเองโดยขาดการไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ พวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีมากขึ้นมาอยู่ รักก็ค่อนข้างจะรักมาก ชอบก็ค่อนข้างจะชอบมาก หลงก็หลงจนหัวปลักหัวปลามเลย คือ ส่วนมากน่ะจะใช้อารมณ์ความรู้สึกนำหน้าเหตุผลเสมอนะครับ อีกอย่างนะ นิสัยก็ออกจะห้าวๆกวนโอ้ยกวนโอ้ยนิดหน่อย ชอบทำอะไรที่มันค่อนข้างจะสวนกระแสสวนทางชาวบ้านเขา <laughs> นะครับ มันจะเป็นในลักษณะนั้นนะราหู แต่ก็เอาเถอะครับ โดยภาพรวมของการย้ายพระราหูในครั้งนี้นะครับ ถือว่าดีมากกว่าเสียนะ กับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลย เพราะว่าท่านย้ายจาก ดาวที่มีความเป็นนิจก็คืออ่อนกำลังนะครับ แล้วก็ย้ายเข้ามาเป็นเทวีโชค อยู่ในเรือนของธาตุไฟนะครับ ก็คือ เป็นคู่ธาตุที่ไม่หักร้างกัน ก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูกันนะครับหรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมของทุกๆปีนะครับ พระราหูนั้นมาจากเรือนสหัชชะนะสหัชชะเข้ามาเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนปุตตะ ประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับ สังคมของชาวธนูจะกว้างขึ้นนะ มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์หรือว่ามีผู้คนมากหน้าหลายตาทั้งเก่าและใหม่แวะเวียนวนเวียนเข้ามาพบเจอมาพูดคุยมาสานสัมพันธ์ นะครับค่อนข้างที่จะมากขึ้นบ่อยขึ้นนะโลกทัศน์แห่งความคิดจะถูกเปิดออกนะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไปมาๆอยู่บ่อยครั้งมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อทำธุระปะปังใดๆหรือจะอะไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าการเดินทางจะมีความคล่องตัวสะดวกตัวมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนครับ พระราหูที่ท่านย้ายเข้ามาตรีโกณร่วมธาตุไฟชีวิตก็จะมีไฟมากขึ้นนะครับเหมือนกับความหวังที่มันเกือบจะลบเลือนหายจากไปเนี่ยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งความมุ่งมั่นจะกลับมานะครับเริ่มที่จะมีความฝันเริ่มที่จะมีเป้าหมายแล้วก็ที่สำคัญนะความกล้าบ้าบินจะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็กล้าที่จะทำกล้าที่จะกล้าวกล้าที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง ประกอบกับการที่พระราหูท่านโยกย้ายมาจากเรือนอรินะครับซึ่งก็ เป็นนิจอ่อนกำลังแล้วท่านก็ย้ายเข้ามาสู่เรือนปุตตะก็มีกำลังฟื้นคืนกลับมาดังเดิมแถมก็เป็นเทวีโชคด้วยนะครับความพยายามในช่วงที่ผ่านมานะเมื่อประมาณตั้งแต่ปลายปีหกสิบสามเนี่ยไม่ว่าช่วงนั้นที่ผ่านมาเนี่ยชาวธนูเนี่ยจะมีความพยายามทำอะไรอยู่ก็ตามหรือว่าผลักดันอะไรโครงการโปรเจกต์อะไรอยู่ก็ตามนะครับถ้าไม่ล้มเลิกซะก่อนนะครับพระราหูย้ายครั้งนี้ท่านจะอำนวยอวยพรให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับสามารถที่จะเริ่มก่อเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้หรือต่อให้พักเอาไว้นะครับแต่หากไม่ทิ้งกันจริงๆนะ มันก็จะมีโอกาสได้หยิบขึ้นมาปัดฝุ่นทำใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและครั้งนี้ก็จะมีความสำเร็จได้ดีด้วยนะ ชีวิตจะยังคงได้รับโชคอีกสองเด้งสามเด้งจากการที่ดาวพฤหัสท่านย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนพันธุและก็ดาวพระเสาร์ที่ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ให้ลองเอาไปสังเกตดูได้เลยนะชาวธนูนะชีวิตค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับส่วนจะมั่นคงแบบใดนั้นเดี๋ยวกระผมจะไปขยายความให้ฟังกันอีกทีหนึ่งในคลิปของดาวพฤหัสย้ายนะครับ แต่ก็เป็นว่ามันมีความมั่นคงพอที่จะให้บริวารลูกหลานหรือแม้แต่คนใกล้ชิดใกล้ตัวเนี่ยสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยได้ก็แล้วกันล่ะครับ อีกทั้งเจ้าชะตาจะยังใฝ่เรียนรู้นะ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญญาในการดึงเอาศักยภาพองค์ความรู้เก่าๆภายในตัวเนี่ยนะครับ เอาออกมาประยุกต์ใช้งานได้จริง อีกทั้งประสบการณ์และก็การล้มลุกคลุกคลานในช่วงที่ผ่านมา นอกจากจะไม่เป็นอุปสรรคภายในใจแล้วจะยังหันกลับมาเป็นแรงผลักดันผลักส่งนะครับ เป็นประสบการณ์ทำให้เจ้าชะตานั้นมีความเจริญเติบโตมากขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีบารมีมากขึ้นนะ มีบริวารใหม่ๆเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือด้วย ก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับลูกหลานบริวารมากขึ้น โดยที่เขาอาจจะเข้ามาพึ่งพาอาศัยคุณหรือเจ้าชะตาก็อาจจะได้เข้าไปช่วยเหลือในบางเรื่องบางราวกับพวกเขาเหล่านั้น หรือรวมไปถึงแม้กระทั่งการมีบุตร มีทายาทนะครับ ดังนั้นคู่ไหนนะที่ยังไม่พร้อมก็ควรจะป้องกันกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะมีการติดแบบปุบปับฉับพลันขึ้นมาเลยก็ได้นะ และการที่พระราหูท่านขยับย้ายเข้ามาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนปุตตะนั้นนะครับ ก็นอกจากจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะ ความคล่องตัวมากขึ้น ในการที่จะริเริ่มสร้างสรรค์รังสรรค์สิ่งแปลกใหม่ให้เกิดขึ้นมาในชีวิตแล้ว เจ้าชะตาก็จะมีความเปรียบเสมือนห้องสมุดเคลื่อนที่เลยนะครับ ก็คอยเป็นองค์ความรู้ให้คำชี้แนะให้คำแนะนำดีๆกับผู้อื่น เป็นครูผู้สอนเป็นอาจารย์ผู้อบรมบ่มนิสัยนะครับ ก็เป็นทนายเป็นที่ปรึกษาได้หมดเลยนะครับ ผู้ที่จะคอยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับคนอื่น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยพระราหูที่ท่าน อยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารนั้นนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วท่านก็ยังถึงเรือนวินาศด้วยนะครับ ผมก็กำลังจะบอกว่า ส่วนมากเนี่ยหมองูก็มักจะตายเพราะพิษงูนะครับ หมอผู้รักษาผู้บำบัดผู้ป่วยก็มักจะติดเชื้อมาจากคนป่วยนั่นแหละครับ คือผมกำลังจะบอกว่าพยายามทำใจนะครับ ให้เหมือนกับมหาสมุทรนะชาวธนูนะ คือต่อให้ฝนจะตกมากนักสักแค่ไหนนะครับ ก็ไม่เคยทำให้มหาสมุทรเต็ม และแน่นอนอยู่แล้วนะครับ การที่สังคมของคุณกว้างขึ้นนั้น มีโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีโอกาสที่จะได้สนทนานะครับ ก็ได้เปิดหูเปิดตาเห็นโอกาสใหม่ๆ นอกจากมันจะมีโอกาสเข้ามาแล้ว พวกปัญหามันก็ย่อมเป็นเงาติดตามตัวเข้ามาด้วยนะครับ อย่าไปพยายามเอาปัญหาของคนอื่นเข้ามาแบกให้เป็นภาระของตัวเองนะครับอย่าเอาชีวิตของตัวเองไปผูกติดผูกมัดอยู่กับใครนะ ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ให้คำแนะนำได้เท่าที่ เราให้กำลังใจได้นะครับ ตราบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะครับ ชาวธนู นอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงการร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าก่อตั้งธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ตามแต่นะครับ ผมไม่ได้ชี้ให้เห็นว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะให้เห็นก็คือ พยายามดูกำลังของตัวเองดูสายป่านของตัวเองให้ดีนะครับอย่าคิดว่าอยากจะทำเพราะอยากจะเลียนแบบเขานะครับหากเราไม่ชำนาญกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะสะดุดได้นะขอให้ใจเย็นๆอย่ามุ่งมั่นอย่าจดจ่อมากเกินไปกับบางสิ่งบางอย่างเพราะการที่ดาวธาตุลมท่านเข้าไปอยู่ในเรือนของธาตุไฟแถมก็ตรีโกณถึง ลัคนาจุดเกิดอีกความมุ่งมั่นมันจะมักสูงเป็นพิเศษนะครับผมไม่ได้บอกว่าความมุ่งมั่นนั้นมันไม่ดีนะแต่ถ้าหากคุณไปจดไปจ่ออยู่กับบางจุดบางมุมหรืออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมันมักจะทำให้คุณพลาดรายละเอียดหรือว่าองค์ประกอบรอบๆภายนอกได้นะครับ บางทีสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณคิดในจุดที่คุณยืนอยู่มันก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดหากคุณลองถอยออกมาห่างออกมามากขึ้นจากจุดที่คุณเคยยืนอยู่นะครับ จุดที่ผมอยากจะสื่อก็คือขอให้ละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นนะการที่พระราหูนั้นท่านก็คือความมัวเมาการลุ่มหลง ขอแค่ นะครับจะทำอะไรก็ขอให้มีสติให้มันมากเหล่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวคนในบ้านเนี่ยอย่าได้ละเลยอย่าได้ห่างเหินจะลงทุนอะไรก็ขอให้ ขอคำปรึกษาขอความคิดเห็นจากผู้คนเหล่านั้นนะครับอย่าไว้ใจตัวเองมากซะจนเกินไปนะอีกอย่างนะครับ ผู้ที่มีบุตรหลานบริวารก็อาจจะได้ลำบากกับเขาอยู่สักนิดหนึ่งนะมันก็อาจจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหรือว่าเป็นทางแยกสำคัญในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นที่อาจจะต้องมีที่ปรึกษาดีๆหรือว่า มีคนที่มีประสบการณ์คอยสนับสนุนผลักดันคอยชี้แนะนะครับนอกจากนั้นก็จะไม่มีอะไรนะผมว่าพระราหูย้ายครั้งนี้ธนูได้ผลประโยชน์ค่อนข้างที่จะเต็มที่เลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ชีวิตใหม่บ้านใหม่นะครับแหล่งทำเงินใหม่ๆสังคมใหม่ๆถึงแม้ว่าก็อาจจะมีเรื่องตึงเครียดอยู่บ้างในบางมุมนะครับมันก็เป็นธรรมดาของบาปพระเคราะห์นั่นแหละครับแต่หากมีสตินะไม่โลภมากซะจนเกินงามพระราหูท่านก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านนั้นไม่สามารถส่งผลกระทบไม่สามารถกระทำได้โดยตรงแต่ว่าท่านก็จะเอาพวกกิเลสเอาความโลภเอาความอยากนี่แหละมาเป็นตัวเมาเมามาเป็นตัวหลอกล่อให้ต้องเดินตกสู่หลุมพรางที่ท่านขุดวางเอาไว้นะครับก็คงจะฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวธนูนะในคลิปพระราหูย้ายใหญ่ นะครับในวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆครับกับทุกกำลังใจการติดตามนะแล้วก็ทุกยอดไลค์ยอดวิว ยอดแชร์สนับสนุนนะครับก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองคุณความดีงามแต่ก่อนเก่าหนหลังที่เคยสั่งสมมาก็ขอให้คอยคุ้มครองภัยนะครับสิ่งไม่ดีก็อย่าให้ได้แผ่วพานพบเจอขอให้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จนะครับขอให้มีสติมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดทันคนนะครับเออทันเล่ห์เหลี่ยมของผู้คนกลโกงต่างๆก็ขออย่าให้ได้พานพบเจอและสุดท้ายก็ขอให้มีแต่โชคลาภนะครับเงินทองอ่าก็ขอให้มีใช้อย่างคล่องมือเลยนะครับสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองหากแม้แต่ปรารถนาในทรัพย์สินของมีค่าใดๆก็ตามก็ขอให้สมหวังดั่งตั้งใจปรารถนานะครับสวัสดีครับ